อะค่ะพี่ก้องค่ะขออนุญาตถามเกี่ยวกับเรื่องของพื้นดินยุบลงไป
<laughs>
มันเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลด้วยค่ะใช่
ใช่ค่ะ แล้วเขาบอกว่าต้องใช้เวลาหนึ่งปี
หนี
มันจะมีผลกระทบต่อผู้ป่วยไหมคะที่อยู่ในโรงพยาบาล
มีอยู่แล้ว <laughs> เขาอพยพยังครับ
ยังยังนะ
เหรอครับก็เขามันโรงพยาบาลใหญ่อะแล้วมันเป็นโรงเรียนโรงเรียนแพทย์อะผมแต่อันนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าทางโรงเรียนแพทย์วชิระเขาเขามีมาตรการยังไงแต่ว่ามันเป็นโรงโรงพยาบาลในเครือกรุงเทพมหานครก็จะมีอยู่สิบกว่าที่อะครับผมว่ามันน่าจะโยกย้ายได้ซึ่งผมว่ามันต้องโยกย้ายแหละเพราะว่ามันคงไม่ได้อยู่แค่ตรงนั้นน่ะถล่มตรงนี้มันก็ต้องถล่มที่อื่นอีกป่ะครับ
ในฐานะคุณหมอค่ะจริงๆจริงๆแอบเป็นห่วงแค่ไหนเพราะว่ามันใกล้กับโรงพยาบาลแล้วก็พื้นที่ตรงนั้นค่อนข้างสำ
อย่างในฐานะ
คือเป็นเป็นห่วงเพราะว่าสมมุติว่าพวกเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะพวกเรายังหนีได้
สำคัญมาก
คือพวกเราหนีได้ยังไม่รู้จะหนีทันหรือเปล่าเลยอ่ะแต่ว่าตรงนั้นน่ะมีคนไข้แล้วก็ที่สำคัญคืออุปกรณ์อ่ะ
ค่ะ
มันก็แล้วอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องมือมันแต่ละอย่างมันมีราคาสูงหมดแล้วก็การเคลื่อนย้ายคนไข้เหมือนอย่างเอาอย่างอย่างตอนที่แผ่นดินไหวอะครับยังทุลักทุเลเลยอะครับอันเนี้ยผมว่ามันหนักกว่าแผ่นดินไหวอีกอะมันก็คงลำบากมาก
มีกลุ่ม
เขาบอก เขาบอกว่าใช้ระยะเวลาหนึ่งปีในการแบบว่าเขาหมอก็คิดว่ามันนานเกินไป
คือถ้าหนึ่งปีนานเกินไปไหมมันนานเกินไปสำหรับสำหรับพวกเราแหละเพราะเราก็อยากให้มันเร็วกว่านั้นน่ะแต่ในความเป็นไปได้อะมันอ่ะผมไม่ไม่แน่ใจต้องเป็นพวกนักวิศวกรเขาถึงจะรู้จะรู้แล้วมั้งครับว่ามันเท่าไหร่
ในทางการแพทย์เองก็จะต้องมีแบบเคสผ่าตัดหรือว่าเคสที่มีการจองคิวไว้ล่วงหน้าหลายๆนานๆหลายๆเดือน
อ๋อเลื่อนแน่นอนเลื่อนแน่นอนแต่ผมเชื่อว่าเขาต้องจัดการกับคนไข้ของเขาอะคือเขาก็ปกติทางโรงโรงพยาบาลเราก็จะมีขอความช่วยเหลือกัน
ค่ะ
refer คนไข้
อะฮะ
เหมือนพอหนึ่งปีมันนานเกินไปคนก็ไปเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นแบบเนี้ยค่ะที่แบบว่าสร้างเสร็จภายในเจ็ด
คือ
เจ็ดวันหนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
วันซ่อมเสร็จ
เหมือนกันเลยป่ะครับมันทำได้จริงใช่ไหม
เรามองว่าเรื่องนี้มันแบบมันมันน่าจะควรจะเร่งมากให้ไวกว่านั้นไหมคะ
ผมก็อยากให้ทุกอย่างผมว่าทุกเราทุกพวกเราทุกคนคงอยากให้มันไวอ่ะเพราะมันไม่ได้แค่ปัญหาแค่ว่าตรงนั้นใช่ป่ะครับคือแถบนั้นทั้งเส้นอ่ะสามเสนมันมันหลายอย่างมันไม่ใช่แค่โรงพยาบาลวชิระหรอกมันคนทุกอย่างทุกคนคงอยากให้มันเร็วอ่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันเร็วแล้วมันไม่ปลอดภัยอ่ะก็ไม่รู้เนาะบ้านเราอ่ะมันก็คงจะเทียบมาตรฐานกับญี่ปุ่นก็ต้องพูดตามตรงว่าอ่ะพวกเราก็ตอบกันเองได้ว่ามันเท่ากันไหมอะครับด้วยเทคโนโลยีอะเนาะถ้าคนญี่ปุ่นทำกับเราทำ ณวันนี้ผมก็ยังคิดว่ามาตรฐานเราก็คงไม่เท่าเขาเพราะว่าเขามีองค์ความรู้เรื่องของแผ่นดินไหวเรื่องอะไรเยอะกว่าเราอะครับแล้วโครงสร้างเขาก็ต้องดีกว่าเราคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ศึกษาให้ดีแล้วทำออกมาอีกแล้วมันพังอีกอะมันคือนี่อันนี้ผมว่ามันโชคดีที่ไม่มีคนบาดเจ็บเสียชีวิตแต่ว่าถ้ามันมีขึ้นมาอีกแล้วพวกเรารับได้เหรอ
ในฐานะประชาชนค่ะก็มองว่าเรื่องนี้มันเหมือนเหมือนเป็นการต้อนรับนายกใหม่ในการทำงานหมอก็มองเรื่องนี้ยังไง
ก็เหมือนว่าท่านนายกเข้ามาก็เจองานหินเลยใช่ไหมครับ ก็คนที่เป็นนายกก็ต้องเจองานหินทุกวันแหละ มันถ้าเกิดว่าจะมาสบายๆก็คงไม่มานั่งตำแหน่งนี้มั้ง เพราะฉะนั้นก็หวังว่าไม่ใช่แค่นายกครับทั้งคณะครับ ก็อยากจะให้ท่านรับน้อง
อย่าง
<laughs> ด้วยงานนี้ขอให้ผ่านไปให้ได้แล้วกัน
อย่างเพื่อนบ้านนะคะก็มองว่าที่ดินยุบลงไปเพราะว่าเป็นเวรกรรมที่เราไปทำกับเขาไว้
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ค่ะ เออ
<laughs> เหรอ
หมอมองว่ายังไงบ้างคะมันเป็นเวรกรรมไหมคะ
ก็ถ้าเขาคิดแบบนั้นก็แปลว่าเขายังมีองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ไม่เพียงพอครับ
อ่า
หมอก้องฮะมีเพื่อนหมอที่เขาอยู่ในโรงพยาบาลวชิระ
วชิระมี
เขาได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังไหมครับ
ไม่ได้ถามกันนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าตอนนี้เขายุ่งกันไปหมดครับ
ย้อนกลับไปเรื่องของผู้ป่วยกลุ่มที่เสี่ยงที่สุดอะบอกว่ามัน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 คือกลุ่มไหนที่แบบรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ
อืม
ก็แค่เคสที่อยู่ ไอ ซี ยู ซี ซี ยู ต่างๆนานาที่มันเคลื่อนย้ายยาก แล้วก็แล้วที่สำคัญต้องใช้อุปกรณ์ เพราะว่าณตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย มันไม่แค่ดินถล่มใช่ไหมครับ มันมีเรื่องของไฟฟ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วอุปกรณ์อ่ะอย่างเช่นคนไข้ที่ต้องใช้ออนเครื่องช่วยหายใจอ่ะ
ค่ะ
แล้วเครื่องช่วยหายใจมันใช้ไม่ได้นะตอนนั้นน่ะ พวกบุคลากรมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นบีบมือกันหมด แบบบีบไอ้ถุง Ambu bag กันหมด แล้วบุคลากรไม่มีทางพออะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งต่อจะให้เป็นการเคลื่อนย้ายหรือว่าเปลี่ยนโรงพยาบาลมันก็จะเพิ่มความเสี่ยงให้กับคนไข้ด้วยไหมคะ
มันเป็นความเสี่ยงอยู่แล้วในการที่คือถ้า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 ไม่จำเป็นเราจะไม่เคลื่อนย้ายคนไข้ และถึงแม้จะเคลื่อนย้ายคนไข้ระหว่างทางอะเสี่ยงมาก
อืม
ก็หลายๆคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ว่าต้องย้ายญาติผู้ป่วยอย่างเงี้ย ถ้าไม่ชัวร์จริงๆโรงพยาบาลเขาไม่ยอมย้าย แต่อันนี้มันก็จำเป็นเพราะว่าอยู่ก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็
ถ้าในฐานะของของคุณหมอถ้าเกิดคนที่อยู่ในพื้นที่แบบนั้นแล้วก็มันมันมันเป็นความจำเป็นจริงๆในการใช้ชีวิตตรงนั้นจริงๆอยากจะแนะนำอะไรไหมคะ
เป็นไปได้ก็คือย้ายออกใช่ไหมฮะ แต่ถ้ามันจำเป็นต้องอยู่ก็ต้องพร้อม standby ที่จะออกได้ทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นอีเรื่องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถุงไม่ใช่ถุงยางชีพอ่ะมันน่าจะมีคำแบบว่าพร้อมว่าเฮ้ยถ้าเกิดเหตุการณ์ปุ๊บ
ต้องมี
กระเป๋าใบเดียวไปได้เลยหมายถึงว่าของสำคัญที่ปัจจัยสี่ที่อยู่ในนั้นอุปกรณ์ยางชีพที่อยู่ในนั้นน่ะถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่ดีละกระเป๋าใบเดียวกับตัวเราออกเลย
ที่รับรอง แล้วอย่างนี้หมอก็มองไหมคะว่าทางรัฐต้องมีแบบว่าสถานที่รับรองกลุ่มคนละแวกเหล่านี้
ผมว่าควรมีนะก็น่าจะสองหน่วยงานหลักๆใช่ไหมครับกทมกับกับรัฐบาลผมว่ามันต้องมีอ่ะเพราะว่าคนที่เขาประสบภัยตอนเนี้ยเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันก็ต้องช่วยเหลือกันอ่ะครับ
อ่ะขออนุญาตถามถึงการลงกีฬาของแม่ก้อยมัลลิกา
อ๋อผมไม่รู้เรื่อง
มีโอกาสได้ร่วมงานไหม
กับแม่ก้อยไม่เคยไม่เคยร่วมงานไม่เคยไม่เคยเล่นละครของของค่ายแม่ก้อย ก็ ไม่รู้เรื่อง
เคยเห็นผลงานของแม่ก้อยบ้างไหม
เคยเคยเคยครับเคยเห็น
เสียดายไหมคะกับการที่แบบว่าเสียแบบผู้จัดดีๆไปคนหนึ่งอะไร
ไม่มันไม่ไม่ผมว่ามันไม่ขนาดนั้นหรอกเพราะว่า เธอจริงๆแล้วทาง ทางแม่ก้อยก็คือณตอนนี้ก็มีคุณเอิญมาช่วยมาช่วยทำแล้วก็มีทีมงานซึ่งแบบว่ามันก็คือถ่ายทอด ประสบการณ์อะไรกันมาใช่ไหมครับคุณเอิญก็ยังทำอยู่ทางแม่ก้อยก็ยังทำอยู่แค่ว่า จากที่ที่เขียนมาก็คือเหมือนว่าไม่ได้ทำกับตรงนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ทำเขาก็ทำกับที่อื่น ก็เหมือนการร่วมงานนะครับถ้าเกิดว่าเรา เรา มีปัญหามีคอนฟ lict หรืออะไรก็ตามกับกับ ที่ทำงานหนึ่งเราก็เปลี่ยนที่ทำงานใหม่ แต่ถามว่าวันหนึ่งเราจะกลับมา ที่ทำงานเดิมได้ไหม ก็ได้ใช่ไหมครับพวกเราก็เป็นการย้ายที่ทำงานก็เป็นเรื่องปกติ
โอเคขอบคุณค่ะ
อืม
อ่ะกล้องกล้องนี้นะหนึ่งสองกล้องกล้องนี้นะคะหนึ่ง